สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพนรัตน์ 1999 ครับผมครับสำหรับวันนี้ผมอยากจะมาเล่าถึงเรื่องเครดิตของลูกค้าและการสร้างเครดิตของแต่ละคนก่อนเดี๋ยวเชิญร่มๆทางนี้หน่อย ก็วันนี้ จะมาพูดถึง statement อย่างแรกที่หลายๆคนมองข้ามกันนะครับ สำหรับใครที่เป็นเขาเรียกว่าเครดิตใสหรือว่ายังไม่รู้เกี่ยวกับการสร้างเครดิตเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเนี่ยพอสิ้นเดือนเนี่ย สำหรับใครที่ไม่มีคนโอนเงินเดือนเข้ามาอะไรเงี้ยบริษัทไม่ได้จ่ายแบบโอนเข้ามาให้เนี่ยถ้าคุณรับเงินสดเนี่ย คุณต้องเอาเงินเข้านะครับ เขาเรียกว่าทำเครดิตทำ statement นะฮะก็คือ เงินเข้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องหลักแสนหลักล้านนะครับ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นได้หมด แต่ขอให้เข้าสม่ำเสมอ อาทิตย์ละ 5-6 ครั้งหลักร้อยหลักพันก็ได้เข้าเสร็จเอาออกเลยวันต่อมาก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นที่แบบว่าเฮ้ยเดือนหนึ่งฉันเข้าล้านหนึ่งนะอย่างนี้พอเลย ไฟแนนซ์เขาไม่ดูตรงนั้นหรอกครับว่าจำนวนเงินจะเยอะแค่ไหน เขาจะดูความสม่ำเสมอคุณอาจจะฝากวันละ100 200หรือพันแต่คุณฝากทุกวันฝากเข้าฝากถอนฝากถอนอย่างเงี้ยทุกวันเงี้ย คุณยัง ดู statement สวยกว่าคนที่เข้าหลักแสนหลักล้านแต่เข้าแค่ครั้งเดียว2หรือ 2-3 ครั้งต่อเดือนอีกนะฮะ สำหรับใครที่เริ่มทำเครดิตเนี่ยขอให้ จำกันไว้หน่อยนะครับว่า statement เนี่ยสำคัญมาก เอาเงินไปเข้าซะ เอาเข้าเรื่อยๆเข้าเสร็จออกเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่อายุ 20 แล้วนะครับยังเครดิตใสนะฮะ แต่ในอนาคตอยากจะมีรถเนี่ยสมมุติคุณอายุ 20 แล้วแต่คุณ plan ไว้ว่าเฮ้ย 21 22 เนี่ยฉันจะต้องมีรถนะ อย่างแรกนะครับที่คุณต้องทำถ้าเกิดคุณอยากมีเครดิตอยากซื้อแบบมีเครดิตนะไม่ใช่แบบซื้อตอนเครดิตใสอยากซื้อแบบฟรีดาวน์อ่ะ คุณไปทำอย่างนี้เลย อย่างแรกเดินบัญชีนะฮะเดินบัญชีเงินเข้าเงินออกวันเว้นวันก็ได้แล้วก็ไปผ่อนอะไรสักอย่างอาจจะผ่อนมอเตอร์ไซค์ ผ่อนตู้เย็น หรือผ่อนอะไรราคาถูกๆเนี่ยให้ไฟแนนซ์เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณผ่อนสิ่งเล็กๆเนี่ยนะแต่คุณผ่อนได้ดีอย่างเงี้ยคุณผ่อนได้แบบ ผ่อนสม่ำเสมออ่ะคุณอาจจะ ของอาจจะราคาประมาณ 5,000 แต่คุณผ่อนแบบเฮ้ยทุกงวดส่งทุกงวดอย่างเงี้ย ถือว่าคุณมีเครดิตแล้ว คุณจะสามารถซื้อรถได้ในราคาระดับหนึ่งแล้ว สมมุติคุณมีเครดิตปุ๊บ คุณไปซื้อรถราคา 250,000 คุณผ่อนดีผ่อนอะไร perfect ตลอด เขาจะดูเครดิตคุณดีแล้ว up ระดับให้คุณคุณอาจจะผ่อนระดับ 5-6 แสน 7 แสนไปได้นะฮะอันนี้ผม มาเล่าประสบการณ์ที่ผมได้เจอนะฮะจากเครดิตลูกค้าต่างๆนะครับ นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ก็อยากจะฝากไว้นะฮะเรื่องสุดท้ายก็อย่างที่บอกตอนแรก statement สำคัญมาก สำหรับใครที่ จ่ายเงินสดเนี่ยอย่าบอกว่าเฮ้ยผมขี้เกียจอะผมได้มา 2-3 หมื่นแต่ผมขี้เกียจฝากบ่อยๆคุณขี้เกียจ คุณก็ธนาคารเขาก็ไฟแนนซ์เขาก็ดูไม่ได้นะฮะว่าคุณมีเงินเข้าออกยังไงเพราะบัญชีธนาคารเนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ ไฟแนนซ์เขารู้ว่าคุณมีเงินมีรายได้เดินเข้าออกเดินบัญชีตลอดนะ อย่าไปสนใจอะไรมากอย่าคิดว่าเป็นการเสียเวลาได้เงินปุ๊บไปฝากธนาคารฝากเสร็จวันต่อมาเบิกก็ยังได้นะฮะได้ปุ๊บ200 100 1,000 500ฝากไว้ก่อน แล้วก็มาเบิกนะครับอันนี้ผมสอนวิธีการทำเครดิตนะเพราะผมเจอลูกค้ามาเยอะก็รู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยจะพลาดเรื่อง statement บางคนหน้าที่การงานดี บางคนมีเงินพอที่จะผ่อนรถได้แต่เปิดหน้าธนาคารเนี่ยโอ้โหโล่งสะอาดไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ ไปเดินบัญชีกันนะครับประมาณสัก6 เดือนก็ยังดีนะฮะ อันนี้เรื่องแรกนะครับเครดิตที่ผมจะพูดถึงเรื่องต่อไปเกี่ยวกับว่าผมก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันจะส่งผลกระทบต่อ อะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมก็คงต้องพูดนะ ก็คือการที่คุณไปค้ำให้ใครเนี่ย นะครับ ผมเข้าใจนะอาจจะ เป็นคนที่คุณแบบว่าเฮ้ยไว้ใจคนที่คุณรักคนที่คุณคิดว่าเขาไม่ทำคุณแต่ว่าจำไว้ว่าคุณจะค้ำให้ใครให้คุยกับเขาให้ดีนะครับ พยายามบอกเขาพูดว่าเขาว่าเฮ้ยส่งให้ตรงเวลาด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะว่า ผลมันอาจจะส่งไปถึงคุณในอนาคต เพราะหลายคนก็ เข้าใจผิดว่าการที่เป็นแค่คนค้ำเนี่ย ถึงคนที่เช่าซื้อเนี่ยไม่ส่งก็ไม่มีผลกระทบต่อตัวเองแต่ความจริงมันมีผล คุณก็คือจะเครดิตเสียไปด้วยนะครับ นะฮะก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับคลิปต่อไปผมก็จะหาเรื่องที่หลายๆคนอาจจะรู้หรือไม่รู้มาพูดให้อีกนะครับจำไว้นะครับ statement สำคัญที่สุดโอเคมาดู body รถกันเลยดีกว่า Mazda BT 50 นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซลเทอร์โบ สีดำมาอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ได้ไปทำเพิ่มมาจากโรงงานเลยนะครับเขาเป็นอย่างนี้เป็นซุ้มจากโรงงานอันนี้เป็นตัวสูงนะฮะ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นรถเก่านะทุกคนแต่ว่าช่วงล่างเครื่องเขายังสภาพดีมากหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอันนี้จากโรงงานหรือเปล่าใช่ครับอันนี้จากโรงงานล้อเล่นครับไม่ใช่ฮะอันนี้ ผมซื้อมาแล้วเจ้าของเขาทำหายแต่ทุกคนไม่ต้องกลัวเราไม่ขายแบบนี้หรอกเดี๋ยวเราจะไปติดมาให้ใหม่แต่ตอนนี้ของยังมาไม่ถึงนะฮะแต่ผมอยากถ่ายให้ทุกคนเห็นก่อนนะครับ โอเคไปดูกันต่อ นะฮะตอนนี้โลโก้ต่างๆเนี่ย มีอยู่ครบนะครับ ครบหมดแล้วนะฮะ ไฟท้ายนี่ ไม่ต้องห่วงใส่กริ้งเลยนะฮะไม่มีแตก นะครับพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ มาดูกันต่อภายในนะครับ ถึงเป็นรถปี 2007 แต่ว่า เป็น smart cab cab เปิดได้นะครับ แผงประตูเนี่ย คันนี้ผมให้แค่ว่าสะอาดนะฮะแต่ว่า อาจจะมีตำหนิตรงนี้นะฮะก็คือตรงนี้เป็นสีซีดนะครับผม แต่ตรงอื่นรอยขนแมวเนี่ยไม่มีเลยนะฮะอาจจะมีรอยที่ต้องทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆแค่ตรงนี้สีซีดเท่านั้นผมจะบอกพวกคุณให้หมดเลยเพราะว่าหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดจะได้ไม่ผิดหวังไม่รู้สึกแย่ไม่รู้สึกเสียความรู้สึกนะฮะโอเคมาด้านนี้ต่อ ตรงนี้นะครับ จะมีรอยขาดรอยกรีดตรงนี้นิดนึงนะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมให้ประมาณ 97% นะครับที่สภาพสวยนะครับผมตรงนี้ก็ขัดออกได้เดี๋ยวพวกผมจะจัดการให้ตรงนี้ก็ขัดได้เหมือนกันดำๆตรงนี้ นะครับ เบาะก็ไม่มีขาดนะฮะมีนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับนอกนั้นไม่มีขาดเลยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้เองนะฮะ ส่วน นี่ครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็นของเดิมจากโรงงานเขาเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะหารถไปใช้งานนะฮะ ราคาไม่แพงหรือจะเอากลับบ้านสงกรานต์เนี่ยผมแนะนำคันนี้ นะครับภายในสะอาด มีที่รองแก้วจากโรงงานให้นะครับที่วางแก้วสำหรับคนข้างหลังนะครับ เบาะข้างหน้านี่โอ้โห ไม่มีขาดเลย นะครับ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ย ไม่มีแตกหักถึงแตกหักผมก็ยังจะหามาใส่คุณให้ได้นะไม่มีแตกหักนะครับช่องแอร์ เก๊ะเก๊ะอะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับก็ นี่ ตรงนี้ เปิดใช้งานได้นะ ก็คือผมอยากจะบอกว่ารถที่นี่นะครับไม่ว่าจะปีเก่าแค่ไหนผมก็ต้องทำให้มันถึง นะฮะ มันอาจต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าบางอะไรบางชิ้นมันหายากแต่ไงพวกผมก็ต้องทำให้ถึง ให้สะอาดแล้วก็ให้คุณขับออกไปได้ถ้าคุณรอไม่ไหว มันก็เป็นปัญหาของคุณแหละแต่ว่าพวกผมคงปล่อยออกไปไม่ได้จริงๆ ไปดูฝั่งนู้นกันแล้วกันปะ เอาล่ะครับมาดูฝั่งนี้กันต่อนะฮะ เบาะก็นี่ครับไม่มีรอยขาดนะครับอาจจะมีรอยดำขุยๆตรงนี้ เช็ดออกได้พวงมาลัยไม่ใช่ของโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัยแต่งมาครับอันนี้ นะครับแล้วก็มีปุ่มเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะแต่ว่าเครื่องเสียงไม่มีมีแต่เครื่องเสียงเดิมเครื่องเสียงที่เขาแต่งเอาออกไปแล้ว นะครับลูกค้าขอกลับไปซึ่งไม่มีปัญหาเรา ก็เอากลับไปได้นะครับ แผงประตูด้านนี้ผมให้ 90% พอเพราะว่า มันเขาเรียกว่า ยังไงรอยใช้งานนะฮะเป็นรอยใช้งานของรถแต่ปุ่มอะไรยังอยู่ครบนะครับ แต่แผงประตูด้านนี้สวยมากเลยนะ แทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยนุช แล้วด้านนี้ก็เหมือนกัน แผงประตูด้านนี้ดูสะอาดนะครับ นะฮะก็สำหรับใครที่ เป็นชาวสวนชาวไร่แต่ชอบคิดว่าตัวเองจะออกรถไม่ได้เนี่ยคุณเลิกความคิดนั้นไป เขาเรียกกันว่าสมุดเขียวครับคุณเอาสมุดเขียวเล่มเดียวมาคุณสามารถออกรถได้เลยคือถ้าเกิดจะคือทำไร่เท่าไหร่เนี่ยกี่ไร่เนี่ยไม่มีปัญหาเลยไม่ใช่เกษตรกรแล้วเฮ้ยคุณออกไม่ได้ ตอนนี้ออกได้แล้วครับตอนนี้แทบจะทุกอาชีพที่มีหลักฐานทางการเงินหลักฐานที่ว่าฉันมีเงินเข้าบัญชีแล้วฉันสามารถผ่อนรถคันนี้ได้นะคุณเอาหลักฐานตรงนี้มา คุณจะสามารถผ่อนรถได้เลยนะครับ โอเคต่อไปมีอะไรให้ทุกคนดูอีกอะ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะแต่ว่า ข้างบนเนี่ยแทบจะไม่มีรอยขนแมวเลยนะฮะหลังคา นี่นะครับ ช่วงล่างดูแข็งแกร่งนะครับผม บอกเลยว่าขับแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสนุกมาก เพราะว่าเรารู้ไหมเพราะอะไรนุช เพราะว่าป๋าพี่หนุ่ยพี่ชาญฝ่ายช่างของผมเนี่ยเปลี่ยนยกชุดแล้วก็เซ็ตให้เรียบร้อยแล้วช่วงล่างนี่ดีมากนะครับคุณอาจจะเห็นว่าเป็นรถเก่าแต่ช่วงล่าง perfect มากไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า โอเคครับ ทุกคน ผม happy มากที่มีรอยเนี้ยตรงรถผมเพราะ มันจะทำให้หลายๆคนที่เขาดูรถเป็นรู้ว่ารถผม ไม่เคยชนหน้ามา รอยเขาเรียกรอยเดิมๆอย่างนี้มันต้องคมอย่างนี้มันถึงจะแบบว่าเฮ้ย ไม่เคยชนมาแต่ถ้าเกิด กลมๆเนี้ยมันเบี้ยวอ่ะ นั่นแหละคือรถมีปัญหามาแล้วคุณเตรียมตัวเตรียมใจได้แล้ว นะฮะ รถคันนี้เดิมนะครับรถสวย นะครับ เอาไปใช้งานได้สบายเลยนะเอาไปหาเงิน กินได้เลยเอารถคันนี้ไปหาเงินเพื่อซื้อรถคันที่ใหม่กว่าที่คุณอยากได้นะครับประมาณนี้ นะฮะต่อไปก็ผมจะย้ำราคากับยอดผ่อนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ สำหรับใครที่อยากจะได้รถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 227,000 บาท คันนี้ไม่ฟรีดาวครับ คันนี้ดาวอยู่ที่ 13,500 บาทนะฮะผมบอกไว้เลย เพราะว่า ทุกคนจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะมาหรือไม่มานะฮะ ผ่อนอยู่ที่ 5,044 บาท 60 งวดนะครับผมดาว 13,500 บาทใช่จ่ายแค่นี้ได้คันนี้ไปเลยเพราะว่าค่าจัดไฟแนนซ์เราไม่คิด ค่าโอนรถไม่คิด ค่าดำเนินการไม่คิด แล้วที่พิเศษกว่านั้นก็คือบริการ 24 ชั่วโมงเนี่ยแถมให้ไปเลย 24 ชั่วโมงคืออะไรคือไม่ว่าคุณจะรถเสียที่ไหนคุณโทรไปตี 3ตี 4เขาออกมาช่วยคุณได้หมดรถเสียที่บ้านคุณก็โทรหาเขาเขาจะมาหาคุณที่บ้าน นอนดูทีวีรอได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นะฮะ กับคันนี้นะครับแล้วก็โอ้โห คุณจะเป็นเจ้าของลำดับที่3นะฮะเพราะรถนี้มี ลำดับแค่2ลำดับเท่านั้นเองคุณคือคนที่3นะครับ รถปีขนาดนี้หายากนะฮะที่จะลำดับน้อยขนาดนี้ นะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับใครที่สนใจเนี่ย โทรมาเลยครับ 0815198985 พี่พันดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม แล้วก็ถ้าไม่ติดนะครับ 0813142568 คุณอมรรัตน์นะฮะ สำหรับใครที่อยากลองขับรถผมยินดีมากมาลองขับมาชมกันก่อนได้เลยไม่ชอบคุณก็ กลับบ้านไปนั่นแหละครับเหมือนเดิม นะฮะมาลองขับได้แล้วก็ @ Line ID @wgy0880d ทักทายน้องๆมาคุยมาถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับไม่ต้องเกรงใจ Facebook ก็ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะฮะ มาชมรถมีไลฟ์สดทุกวันนะฮะถามเข้ามาได้แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องเงินดาวเนี่ย เงินดาวไม่พออะไรปรึกษาดอทก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้ว่า จะทำยังไงถ้าเงินดาวคุณไม่พอคุณจัดไฟแนนซ์ไปก่อนก็ได้ ขาดเหลือเงินดาวเท่าไหร่มาคุยกับดอทแล้วกัน นะฮะ ส่วนใครบอกว่าเฮ้ยผม เครดิตดีนะอยากจะขอลองจัดเต็มผมก็ยินดีจะยื่นให้นะก็บอกมาแล้วกันว่า จะจัดเต็มแล้วเครดิตคุณเนี่ยดีขนาดไหนคุณก็เอาหลักฐานมายืนยันกับไฟแนนซ์นะฮะพวกเราก็มีหน้าที่แค่ช่วยส่ง เครดิตของคุณให้ไฟแนนซ์นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพหน่อยนะครับใกล้จะสงกรานต์แล้วรีบมาออกรถที่เต็นท์เราเพราะเรามีโปรโมชั่น เติมน้ำมัน 5,000 บาท 1 ปีเต็มๆนะครับ ก็คือ คุณมาเติมน้ำมันไม่ว่าคุณซื้อรถคันนี้ไปปุ๊บ ผมให้ไปเลย เติมน้ำมัน 5,000 บาทแต่ว่าไม่ได้ให้เป็นเงินนะ ต้องไปเติมน้ำมัน คุณเติมได้เท่าไหร่ก็เติมไปสมมุติคันนี้เติมได้ 1,500 ปุ๊บคุณก็เอาไปใช้พอน้ำมันจะหมดมาเติมอีกปุ๊บ หรือว่าคุณจะบอกว่าเฮ้ยที่บ้านฉันมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถคันอื่นเอามาเติมได้ไหมได้ครับแต่คนที่ต้องมาเติมเนี่ย จะต้องเป็นหน้าของคุณที่ซื้อรถไปเท่านั้นนะฮะ โอเคครับนี่คือโปรโมชั่นของพวกเรานะครับในเดือนสงกรานต์ ใกล้สงกรานต์นะครับอย่างนี้ดีกว่าครับก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ